สวัสดีครับวันนี้ผมมาสาธิตการใช้แอปพลิเคชัน Ling นะครับเพื่อการรับมือกับเหตุโควิด -19 นะครับ บทบาทที่ Ling มีในเรื่องนี้ก็คือการเป็นเครื่องมือที่ช่วยเชื่อมระหว่างเจ้าหน้าที่ที่อยู่ศูนย์บัญชาการหรือ War Room กับเจ้าหน้าที่ภาคสนามนะครับในการส่งต่อข้อมูลเชิงแผนที่อย่างเงี้ยฮะให้ไปสู่ภาคสนามได้ อย่าง War Room เนี่ยฮะเขาสามารถผลิตข้อมูล เชิง GIS แบบนี้ฮะ เราก็สามารถส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ไปสู่เจ้าหน้าที่ภาคสนามได้นะครับเมื่อผมได้รับข้อมูล ตรงนี้มาจากศูนย์บัญชาการระดับจังหวัดหรือระดับประเทศแล้วเนี่ยผมสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการตัดสินใจ ในการแก้ปัญหาเรื่องโควิดในระดับท้องถิ่นได้ให้เห็นไหมฮะข้อมูลโควิด -19 แบบ heat map เนี่ยสามารถนำขึ้นมาแสดงได้นะครับ เราสามารถเพิ่มข้อมูลได้หลาย layer นะฮะ อย่างเช่นข้อมูล โรงพยาบาลในประเทศไทยก็ได้หรือผู้ป่วยระดับจังหวัดก็ได้ เนี่ยฮะข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วข้อมูลแบบนี้มันจะถูกผลิตด้วยศูนย์วิชาการหรือ War Room หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการที่มีความสามารถด้าน GIS แต่ว่าการส่งต่อข้อมูลเหล่านี้ มันยังมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันซึ่งแอป Ling จะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เมื่อเราใช้ข้อมูลใช่ไหมข้อมูล2แบบเนี่ยแสดงร่วมกันได้แล้วนะครับ ผมปิดข้อมูลผู้ป่วยไปเนี่ยฮะจะเป็นข้อมูล layer หนึ่งนะครับปิดเปิดได้นะครับเอาออกได้ หรือทำให้มันโปร่งใสก็ได้นะครับ จะให้เราเห็นข้อมูล2มิติได้นะครับ นี่เป็นข้อมูลระดับประเทศนะฮะซึ่งผมสามารถลบออกได้นะฮะ ผมสามารถลบออก ในขณะเดียวกันเนี่ย ข้อมูลในระดับท้องถิ่นซึ่งท้องถิ่นประเทศไทยเราเนี่ยก็มีข้อมูลเหล่านี้เยอะนะครับเนื่องจากการทำทะเบียนทรัพย์สินหรือที่เรียกว่าแผนที่ภาษีมาเนี่ยฮะซึ่งเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ในท้องถิ่นมาแสดงร่วมได้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ที่มีอำนาจ ในองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยสามารถเรียกข้อมูล เรียกว่าอาคารประเภทอาคารเลยที่เก็บกันไว้ ในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาแสดงร่วมเพื่อที่จะให้เราสามารถ เห็นข้อมูลระดับท้องถิ่นแม่นยำระดับ เป็นครัวเรือนเลยนะฮะเรียกว่าขอบเขตอาคารนี้ฮะผมยกตัวอย่างนะฮะอันนี้ ที่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ ก็จางๆเนี่ยนะฮะ ก็อัพขึ้นมาข้อมูล อาคารแบบนี้ก็อัพขึ้นมาที่ system แล้วก็ใช้ข้อมูล เราก็สามารถส่งต่อข้อมูลแบบนี้ฮะไปให้ท้องถิ่นได้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะอสม เจ้าหน้าที่อาสาสมัครต่างๆจะได้เห็นข้อมูลแบบเดียวกันจะสามารถประเมินได้ว่ามีประชาชนตรงนี้เท่าไหร่ใครกันบ้างเขาสามารถสร้าง Data แบบนี้ฮะ save ขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะฮะ พื้นที่เฝ้า ระวัง ยกตัวอย่างนะฮะ save นะครับเนี่ยฮะ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกแพ็คนะฮะข้อมูลที่เป็น layer เนี่ยก็ถูกส่งต่อไปด้วยเห็นไหมฮะ เราสามารถปิดเปิดได้เราส่งไปแล้วเราอยากไม่เผยแพร่ก็ได้นะฮะมันก็ค่อนข้างมีความสะดวกนะฮะข้อมูล แบบนี้สามารถใช้ในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินได้แล้วเราก็แชร์ต่อนะฮะจะแชร์ต่อทางไลน์เฟซอะไรก็แล้วแต่ก็ส่งต่อไปได้เป็นลิงก์ก็ได้นะครับเมื่อข้อมูลนี้ส่งต่อไปแล้วเนี่ยคนที่ได้รับเนี่ยก็เห็นข้อมูลแบบเดียวกับเราเลย นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถแชร์ข้อมูล เกี่ยวกับการระบาดได้นะครับข้อมูลที่มาจากศูนย์บัญชาการข้อมูลที่เป็น GIS สามารถถูกส่งต่อ ไปยังผู้ที่รับผิดชอบหน้างานภาคสนามได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยแอปพลิเคชัน Ling แบบนี้เลยฮะเป็นตัวอย่างนะครับก็ฝากไว้พิจารณานะฮะว่าแอปพลิเคชัน Ling เป็นแพลตฟอร์มแผนที่ซึ่งก็เป็นอีก หน้าที่หนึ่งของเราต่อชุมชนนะฮะในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินโควิด -19 ลองดูเป็นไอเดียครับ